เอาไหว้พระพร้อมกันครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ภะริตวา นาเมตังสเมตาภะทันตา อาวิคิตาจิตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตาเทจันตริเควิมาเน เทเประเทจักขาเมตโลนะคหเนเคหวัตุมหิเขเต โอมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคา เตทันตาสันติเกยังโมนิวะลวรจนังสาทโวเม โสนันตุ เอาเด้อบัดนี้คันเพิ่งเพิ่นมาเรียนคันเทียนเพิ่นมาไหว้มาไหว้สาบูชาขอบุญขอคุณขอน้ำมันน้ำยืนขอน้ำลายไอปากขอโศกขอลาภต่อหน้าพระรัตนตรัยบัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาอัญเชิญเยินยอเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงเสด็จลีลาลงมาอย่ายั้งยังมณฑลพิธีขอบเขตในเมื่อนี้วันนี้เพื่อผู้ข้าจะได้ประกอบกระทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับท่านพระครูสมุห์พรชัยขันติสุโภ ในโอกาสที่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูในเมื่อนี้วันนี้จงเสด็จลีลาลงมาให้มาเค็ดให้มาหยำให้มาค้ำให้มาคูนให้มาสร้างลูกปุกขึ้นทางมีดีได้สัพเพมังคตังอายังมังคตังขอเจ้าป่องลองทางทางหลวงบ่ให้ขวางทางกว้างบ่ให้ตันขอจงเปิดดวงชะตาวัดวาพระศาสนาเปิดดวงชะตาของพระภิกษุสามเณรทั้งหลายเปิดดวงชะตาของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาเจ้าทั้งหลายในมือนี้วันนี้อิทานิก็มีในกาลบัดนี้ก็ข้าเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสีย เสียเสียเสียเทพพรบวรเวนวิเศษอาติเรกาเตโชชัยยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัสดี อาทิตย์ดวงชัยเสียจันกำจัดไพลีศัตรูพินาศอังคันอาจมงคล โปรดเป็นบุญแก้วเกิดพฤหัสลำเลิศมหาภาลา สุขอินทิยาเวนวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนังคตาสุมังคลาอุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมดิถี อุตตมมหานาทีมหาสักขีพิราชด้วยอำนาจอันลือชาอันฝูงข้าทั้งหลายไม่มีนักปราชญ์ และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำความเฒ่าแก่ มานั่งล้อมสาธุการนาบริวารไหลเรือลังมาหุ้มนั่งอยู่ซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาหุ้มใจสมซื่นย่อยกเยินมงคล ให้เป็นผลแผ่ สร้างนาตัวล่างแผ่ความดี รวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อ ให้ เป็นมังคลดีอันวิเศษปราลภเหตุแห่งมงคล คือท่านพระครูสมุพรชัยนี่ให้งามใสอ่องตองบวร พระครูสมุพรชัยขอให้งามโสภิตผุดพองแผ้วรัตนาไตแก้วสังโฆ ผู้เมโทนักปราชญ์ผู้ฉลาดในคัมภีร์บุญคุณมีสีวิเศษทั่วคงเขตด้วยสงนำพร พระครูสมุพรชัยขอให้งามโอภาสขอประกาศแผ่ความดีวัดสาปีสีดีเลกบุญญาพิเศษงามพองสดใส ถือพระธรรมวินัยงามองอาจพัฒนาอาวาสหุ่งเฮืองงามขอบุญตามทรงให้รู้ลาภได้สมดังปราณิธานชาลองงานท่านพระครู งามโสพลบุญภายโพธสร้างประโยชน์เหลือคุณา แก่พระศาสนาจนหอดหอย เป็นที่เพิ่งพาของพวกข้าน้อยอยู่สุขสวัสดี ว่าสัพปียืนยาวยิ่งงามเพียงพิงเทียราคาทรงวัดสายาถอยเท่าแผ่ผลหลายสุตตกานิกายสูตรทั้งหลายลำยิ่งงามเพียงพิงโสพล ขอกุศลลำเลิศบารมีเกิดให้มีมาแก่ท่านพระครูสมุพรชัยขอให้พุทธพองแผ่วกวีแก้วแห่ง นรชน วัดสะผลทนลำเลิศมงคลเกิดมีมา ให้ประสบพรมแต่ความสุขเกษมวัฒนาสถาพร บวรวัน ตาบจิรัติการ เหิงยาวนานสืบต่อไป ก็ผู้ เถิดนามาบัดนี้มีพี่น้องทั้งหลายทุกทั่วทวนได้แต่ล้วนสมเสริญยินดีชาลองงานท่านพระครู ศรีสมโพธิ มี ประโมทสมเสริญปีดา จึงได้พากันจัดหาพันบายสี เวจิตบรรจงดีสีสะพาดตั้งเหนืออาจแทน บูชา จึงได้ ผลไขว่หาสัพพะอาหารมีหลายหลาก หาได้มา ประมวลมา แต่งใส่ ผ้า ปาไว้ถึงเสื้อตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า ก็จึงไป อาราธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ ฉลาด มานั่งศาสตร์เอิ้นว่าเชิญขวัญนะว่ามา พาลัน ยา สาน ว่ามา เยอะ ขวัญนา ว่าสีสีสีเมื่อนี้มือสั่นวันดีเป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโศกประสิทธิโยกพร้อมลักขณา ข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหา ตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นผู้เฒ่าเก่าเบา ว่าเชิญขวัญละว่ามา พาลัน ยาสา เชิญเอาขวัญอ่อนลา ทา ลกาหน่อยอ่อนอ่อนนาเชิญเอาขวัญทอนเท่าให้ไว้เฝ้าอย่าอยู่นานขวัญ เจ้า ให้เต้า มา เดินเด้อว่ามาเยอะขวัญเอ้ยนะ ไปจากเชิญเอาขวัญอ่อนอ้อย ลาอ่อนนอตีนแดง เชิญเอาขวั นางแพงให้ด่วนมายาสา เชิญดังขวัญขันหา ขวัญ ตาคิว กองกองนาขวัญ เจ้า พันกาละแม่นภาคบานโอ้ยนานแล้ว <coughs> ให้ตาว มา ให้ตาวมา เด้อ คันแม่นเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสามสีน้ำจีเจ้านี่แล้วควันเอ๋ยคันแม่นเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสี่ สีน้ำข้าเจ้านี่แล้วควันเอ๋ยเฮิงปานใดดีหนอ จังสิฮอดเดือนหา เมษายนต้นปีใหม่ ฝนตกคำป่าไม่ ควันเจ้า ให้ตาว มา ให้ตาวมา เดินเด้อคันแม่นขวัญเจ้ามาหอดแล้วแก้วแก่นในสดสีผู้แน่เด้อท่านพระครูเอ้ยขอให้มีอายุ ยืนยาวมัน อายุปีให้สดใสผ่องละไมละมุนเนื้อ เจ้า ผู้เฮือสำเภาแก้ว สีน้ำแนวได้เบิดส่วนภาลาบุญนุนยิงล้วนบ่เที่ยวส่วนว่านายหนีอายุ หาน้อปีนี้ให้มีโชคมหาชัยเนึกแนวใดให้สมหวังดังมโนหมายแม่นนาบุญน้ำแหนแน่นน้ำหอย บุญน้ำห้อยสุบาทยางหวังสิคิดก่อสร้างหลายทางว่าปองแป๋วขอให้เป็นดังแก้ว ลำคาผู้คนเมืองขอให้เฮืองมูลี ส่องคดีใสแจ้งผาลาแหงบุญล้นงามวิมลกองคาสถิตอยู่คำพระศาสนา ให้ลือชาอยู่จนจนคนยองว่าทั่วแดนหมดทุกขงเขตแค้นแดนปองธรณีให้เพิ่งสีใบบุญพอพระคุณผู้บุญลำนา ขอคุณพระพุทธให้นำคำคุณพระธรรมให้นำทรงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้าง อย่าห่างเคียงให้เทียมข้าง อย่าห่างเคียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ที่ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใด จงประสิทธิพรชัยกะดังใจหมายมุ่ง นะนำพระดวง ผลให้ กาสดใส ทวนทั่ว ผมผู้ใช้ใบโปงผัว ไว้ปลายดัว ให้ทรงสูง พระดวงคำนะแม่นสุทางพระลา สาง จงเจริญ ว่ามาเยอะวันเอ้ยนะขวัญตกบกก็ให้พากันออกขวัญเจ้าตกหมอกก็ให้พากันลุกขวัญเจ้าตกหูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่สน นาในห้วย แก้มปูแก้มป่าว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยมาทางขวัญบัวเป็นขาบนั้นให้เจ้ามาดูแว่นไว้มาทางขวัญบัวเป็นวัดและเป็นไอให้เจ้ามาในมวนเฮามาทางขวัญผู้เท่าเท่านั้นนายคอยสักไม่คอนเท่ามาตามหลังอยู่จุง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 ว่าเนื้อเนื้อว่า มา เยอะ ขวัญ เอ้ย มานำทางเป็นคนทองมานำทองเป็นคนทางมานำทางเส้นกว้างไม่ไขว่คว้างน้ำหนาบาดว่าน้ำล้นห้วยขอให้ขวัญเจ้านี่คอยลอยมาบาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอยขอให้ขวัญท่านพระโค นี่เขียว ไม่งิวลมพัดสีกิ่ว กิ่ว กิ่วกิ่ว ขวัญทาน ให้ตาวมา เด้ เด้อให้ขวัญท่านนี่นะมากินสิ้นปลาตัวทั่วข้อนาคให้ขวัญนี่นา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 ยมากินสิ้นปลาปากตัวทอคอเหือขอให้ขวัญนี่นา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 ยมากินสิ้นปลาเสือตัวทอข้อมา ว่ามาเยอะบาดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจีจนขวัญเจ้านี่อย่าไปอยู่สนสายข้าไต่ปองลองผู้ใดดีนอ ให้ ขวัญเจ้านี่จะไปยืนเยินเยอะกุฏิเยาเพิ่นผู้ใดนี่ละนาขวัญเอ๋ยว่านั้นแล้วก็จึงไป เอา ฝ่าย อ้อมแก้วมงคล นาบุญคนดีดูอาจผูกวันผาดเอาแขนว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย ก็แม่นพวกเบื้อง ซ้าย ขอให้ขวัญท่านพระครูสมุพรชัย นี่มาก็มาเยอะขั้นแม่นพวกเบื้องขวาขอให้ขวัญคณะพี่น้องที่มาร่วมบายสี นี่มีอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตน ทุกคนก็ผู้ เถิดนะว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนา เจ้าอย่าได้ถอยซาเสียสีขอให้มีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในเจ้ามันปานงามเขากวางมันในท่านมันปานทั้งหมูถอกเทือนมันในท่านมันปานเคลื่อนสางองมันในท่านมันปานโปงสางล้อมันในท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งในท่านแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อควันเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักควันเจ้านี่อย่าได้คน อย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่า อย่าได้เท่าเก่าเสียสี ขอให้ควันท่านพระครูสมุพรชัยขันติสุโภ และพี่น้อง มีตั้งแต่ อายุวันนังมีสุขัง พา ลังขอให้ตั้งเที่ยงมัน โอ้ยดอมทานจงเจริญโอ้ยดอมทาน จงเจริญก็ปู เทิน สาธุ เอาตีข้อง ฮ้อนขนาดเนาะ <laughs> เหงื่อสัตว์ออกบัดนี้ผู้ขากระได เอาเดี๋ยวเด้อ <laughs> เสร็จ
บ่แม่นบ่แม่นเฮียเด้อ น้ำตาไหล
เอาพนมมือขึ้นเด้อ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันตยังพลัง อรหันตเจเชนะละคังพันธมิสัพพโสเตอัฏฐตละทะสุขิตาวิรุฬหะสหสเพ ยาติภิพระพุทธังยอดแก้วพระธัมมังยอดแก้วพระสังฆังยอดแก้วพระพุทธเจ้าเกิดแล้วปฏิเสวามิ ปุริโสโลละอังอีอังอุอะมุมะมุนมามหามุนมังนาชาลิติพุทธสังมิ พุทธสังมิขอให้ท่านพระครูสมุพรชัยในโอกาสที่ได้รับแต่งตั้งในฐานะนุกรมของหลวงปู่เจ้าคุณ พระราชมงคลวชิรธรรมหรือว่าหลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมในมื้อนี้วันนี้จงเป็นผู้ที่เจริญก้าวกรุงหุ่งเฮือง เจริญในทางธรรม สืบต่อไปให้อยู่เย็นเป็นสุขสร้างลูกปุกขึ้น กลุ่มพี่กลุ่มน้องกลุ่มลูกกลุ่มหลานกลุ่มวัดกลุ่มว่าปกปักรักษาพาสร้างภาษาให้สำเร็จเสร็จสิ้นดีถ้วนสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยบาทพระคาถาวาอิติปิโสภควาอังอีอังอุอะมุมะมูลมามหามูลมังนะชาลีติพุทธสังมิเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโห ตุ สาธุ เอาบัดนี้เขามาผูกแขนผูกข้อมือนะครับผูกข้อมือ